สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 5 มกราคม 2566 นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูการสแกนหุ้นทรงคุณค่าของเรานะครับ ที่จะมีการทำกำไรในช่วงระยะเวลานี้นะครับ ก็มาดูที่เซตกันก่อนนะครับ
อันดับแรกกดมาที่สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม ปรับเพิ่ม ปรับแก้ไขความคมชัด เลือกขั้นสูง แล้วก็เลือก 720p นะครับท่านก็จะได้ความเร็วสูงสุด และหน้าตามันก็จะชัดแบบนี้นะครับ อย่าลืมปลดเพิ่มเสียงนะครับ กดครับ กดเพิ่มเสียงของเครื่องมือของท่านก่อนนะครับ
วันนี้เซ็ตก็ยังคงลบอยู่ 2.01 จุดนะครับ อยู่ที่ 1,671.24 จุด ตอนนี้ก็เป็นเวลาในช่วงพักกลางวันนะครับ ยังคงไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆ ก็หวังว่าราคาเซ็ตก็จะค่อยๆ rebound turnaround กลับขึ้นมานะครับ เป็นบวกให้จงได้นะครับ ทีนี้เราจะเข้าไปดูการสแกนหุ้นเพื่อเลือกหุ้นที่มีคุณค่านะครับ จากนะครับ condition ดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือเราจะใช้เซตกับตลาด MAI นะครับ แล้วก็ราคาตั้งแต่ 0 ถึง 49 บาทนะครับลงมานะครับ แล้วก็มี RVI นั่นก็คือ 10 กับ 13 วันตั้งแต่ราคา 49 ถึง 60 นะครับ มี RSI ตั้งแต่ RSI 14 วันตั้งแต่ราคา 49 ถึง 60 นะครับ พวกราคาช่วงนี้มันจะเป็นจังหวะที่มีแท่งเทียนสีเขียวยาวได้ มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็ใช้ slow stock close up 14 กับ 3 วันนะครับ แล้วก็เป็น day trade นะครับ แล้วก็มี volume มันจะต้องมี volume เข้ามามากกว่า คือภายใน 5 วันนี้ต้องมีจังหวะมากกว่า 10%ขึ้นไป แล้วก็มี DPS ก็คือผลตอบแทนของคือการปันผลนะครับ อย่างน้อยต้องมีการปันผลตั้งแต่ 0.05 ขึ้นไปถึง 20 บาท ตัวนี้เราก็จะเป็นการสแกนหุ้นที่มีราคาที่ทุกท่านนักลงทุนที่สามารถที่จะเข้าทำกำไรได้หรือเข้าไปเก็งกำไรได้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับท่านนักลงทุนต้องใช้วิจารณญาณดีๆ ในการรับชมคลิปนะครับ ท่านต้องเปิดใจแล้วก็ถือว่าเข้ามาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับว่าเราสแกนหุ้นจากสิ่งที่เรียนมาให้เห็นนะครับว่าข้อกำหนดอะไรบ้าง แล้วพอสแกนหุ้นเสร็จปุ๊บกด save กด run screen ขึ้นไปนะครับ ก็ได้หุ้นมา 1 ตัวนะครับ จากทั้งหมดราคาตั้งแต่ 49 บาทลงมา คือมีหุ้นตัวเดียวที่เข้า condition ที่เรากำหนดเอาไว้นะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูค่าต่างๆนะครับ เราก็เข้าไปดูใน view quote ของเขานะครับ กดที่ตัวของ BEC แล้วก็กดเข้าไปใน view quote ของ BEC นะครับ เมื่อเข้ามาเสร็จปุ๊บ ก็จะเห็นว่าจังหวะมันกำลังเป็น ATO นะครับ ก็คือกำลังจะเปิดตลาดขึ้นไปใหม่ครั้งหนึ่ง เราก็ดูนะครับ buy volume นะครับ มีอยู่ 40%มี sell อยู่ 57%นะครับ ก็ถือว่ามีความต้องการของตลาดอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราจะดูที่นะครับผลการดำเนินงานของเขานะครับ แต่ละอย่างก็คือว่า ในแต่ละหุ้นแต่ละตัวก่อนที่เราจะไปดูว่าเขาจะมีแนวโน้มใดนะครับ เราจะต้อง เริ่มจาก การดูข่าวของเขานะครับ ว่าเขามี story ยังไงบ้างนะครับมีเปอร์เซ็นต์การบวกกระแสเรตติ้งอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ต้องดูในจังหวะของหุ้นของเขาที่มีโอกาสที่จะมี บ่งบอกว่าบวกขึ้นไป แล้วก็อาจจะมี ราคาเป้าหมายของแต่ละโบรกเกอร์ที่ตั้งเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อดูจังหวะของเขาว่ามีโอกาสสอดคล้องกันหรือเปล่า แล้วเราก็จะมาดูบทสรุปของผลการดำเนินงานของบริษัทไตรมาสที่ 3 หรือจริงๆเอาของไตรมาสล่าสุดนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือเป็นไตรมาสล่าสุดคืออยู่ที่ไตรมาสที่3นะครับผลการดำเนินงานจะเป็นตัวสะท้อนราคาหุ้น แล้วก็เมื่อมันมีราคาหุ้นที่ดี คือจะเป็นหุ้นที่ 1ทำกำไรจากราคาหุ้น แล้วก็ทำกำไรจากการที่มีเงินปันผลเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นใน 2 ตัวนี้เราต้องเล็งดูอย่างตั้งใจดูนะครับ9 เดือนที่ผ่านมานะครับ ก็จะเป็น 3 ไตรมาสก็คือปี 64 ได้ ทำกำไรไป 460,000นะครับ ส่วนปี 65 ก็กำไรลดลงเล็กน้อยนะครับ อยู่ที่ 450,000นะครับ แล้วก็ 2 ไตรมาสก็คือ 6 เดือนที่ผ่านมาก็ปี 64 ก็ทำกำไรไป 140,000นะครับ ส่วน 65 ก็ทำกำไรไป 101,000ก็หมายความว่า BEC ก็ยังคงทำกำไรมา แต่ว่ากำไรนั้นลดน้อยลงไปนะครับ ก็อาจจะเนื่องจากว่ายังคงทำกำไรไปได้ต่อเนื่อง แต่ว่าการโฆษณาต่างๆ มันแล้วก็เริ่มคือการซื้อการขายโฆษณาต่างๆ ก็เริ่มลดน้อยถอยลงไปนะครับ แล้วก็มันมีเขาเรียกมีตลาดทางด้านอินเทอร์เน็ตนะครับ เข้ามาแย่ง 7%ในการส่วนแบ่งของการที่จะ มาซื้อหรือขายหรือทำกำไรนะครับในการดำเนินงาน เพราะฉะนั้น อย่าลืมว่าตัวนี้นะครับถ้าเข้าไปดูก็คือว่าเขาเป็นกลุ่มเกี่ยวกับธุรกิจคอนเทนต์ต่างๆ ที่อยู่ในดิจิตอลแล้วก็แพลตฟอร์ม ทั้งในโทรทัศน์จอแก้วนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็คือมีการแข่งขันทางด้าน YouTube ทางด้านอะไรพวกนี้นะครับมันต้องมีการแบ่งโฆษณาออกไปนะครับ ตอนนี้ก็ต้องมีการต่อสู้กันอย่าง เยอะแยะนะครับ เพราะฉะนั้น ก่อนอื่นเลยก็มาดูไฮไลท์ของเขานะครับว่า 3 เดือนที่ผ่านมานั้นเขาก็คงอยู่บวกอยู่ 2.91 แล้วก็ 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 0.95 แล้วก็ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป 6%นะครับ มี PE 27 เท่านะครับ ก็ถือว่าน้อยหรือกลางๆนะครับ มี yield ที่ 2.45 แล้วก็มี EPS ที่ 0.23 โดยมีการปันผลล่าสุดอยู่ที่ 0.25 บาทหรือสตางค์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าดูจากแนวโน้มตรงนี้ก็เห็นว่า Market Cap มันก็โตขึ้นไป 24,000 กว่าล้านนะครับ ก็ยังคงทรงๆตัวนะครับ แล้วก็ไปดู History ของเขาหรือราคาล่าสุด ราคาที่ ต่างๆที่เกิดขึ้นมานะครับ เมื่อประมาณ ไปปลายเดือนนะครับก็อยู่ราคาแต่ปลายเดือนของปี 65 ก็อยู่ราคา 9 บาทนะครับ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเป็น 10 บาท จังหวะก็จะค่อยๆ sideway up ขึ้นมาอย่างที่ไฮไลท์นะครับ3เดือน 1 เดือน แล้วก็ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ทีนี้เราก็จะกลับเข้าไปดูนะครับการดำเนินงานของเขาผ่านในรูปแบบของกราฟ แล้วก็ จังหวะการเก็งกำไรจะเป็นเช่นไรนะครับพอเราเข้ามาเสร็จนะครับ ก็จะเห็นว่าเรามี RSI นะครับ RSI อยู่ในจังหวะที่กำลังอยู่ที่ 57 นะครับ ก็ เป็นจังหวะที่ดีนะครับที่กำลังพุ่ง หมายความว่า RSI ที่อยู่ตั้งแต่ 50 ขึ้นไปก็จะเป็นแท่งเทียนสีเขียวยาวนะครับ ก็จะมีแท่งเทียนสีเขียวยาว แล้วก็ถ้ามี volume เข้ามานะครับ มี volume เข้ามาก็จะทำให้เห็นว่าราคา แล้วก็คนนิยมที่จะเข้ามาซื้อก็ทำให้ราคานั้น พุ่งขึ้นไปนะครับ ดูจาก SSTO แล้วก็ดูจาก RVI นะครับ แล้วจริงๆ ตัวนี้เราต้องใส่ตัวที่เป็น MACD เข้าไปด้วยนะครับ ดู MACD ว่าอยู่เหนือเส้น Signal หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ก็เป็นจังหวะค่อยๆ เคลื่อนตัวอยู่เหนือเส้น Signal ก็หมายความว่าราคาก็ยังจะต้อง sideway ขึ้นไปได้อีก แล้ววันนี้ก็มี volume เข้านะครับ แล้วสำคัญเราต้องใส่ตัว linear regression เพื่อดูกรอบสูงสุดกรอบต่ำสุดของราคานะครับ นี่เราใส่ผิดเราก็ต้อง remove ออก แล้วก็ต้องมาเคาะจอใหญ่ แล้วก็ใส่ linear regression เข้าไป จะเห็นว่าจุดสูงสุดจุดต่ำสุดของเขาอยู่ที่ราคาที่เท่าไหร่ แล้วเราจะเข้าไปเก็งกำไร เข้าไปในช่วงจังหวะเวลาไหนนะครับ จากเดิมทีนะครับ เราก็มี pattern ของราคาให้ทุกคนได้รับทราบกันนะครับว่า pattern ราคานะครับ เมื่อเทียบกับเวลานะครับ ไปทางขวามือในแบบ Infinity นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression สูงสุด และกรอบ linear regression ต่ำสุดนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาต่ำสุดมันก็จะค่อยๆ ขึ้นไปที่สูงสุด เมื่อสูงสุดเสร็จมันก็จะค่อยๆ ลงมาต่ำสุดนะครับ จริงๆ มันก็จะเป็นการขึ้นลงตามค่าของ RSI นะครับ เมื่อ RSI อยู่ที่ 20 มันก็จะขึ้นไปที่ 70 พอ 70 มัน overbought มันก็ต้องลงมาที่ 20 อีกครั้งแล้วก็ต้องขึ้นกลับไปที่ 70 มันจะสลับกันไปเป็น pattern ของราคาประมาณนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะดูแล้วก็ลองย่อแล้วก็ลองไล่ดูจังหวะการขึ้นลงของราคาที่อยู่ในกรอบ linear regression นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ต่ำสุดมันก็ค่อยๆ ขึ้นไปสูงสุด สูงสุดมันก็ค่อยๆ ลงมาต่ำสุด ต่ำสุดก็ค่อยๆ ขึ้นไปที่จุดสูงสุด นั่นเองนะครับบางทีทุกสิ่งทุกอย่างราคามันจะไม่คงที่คงตัว แต่ว่าเรามองภาพใหญ่ๆโดยรวมมันก็คือต่ำสุดสูงสุด เป็นแนวประมาณนี้นะครับทุกท่านครับ เพราะฉะนั้นจังหวะถัดไปนี่ก็คือว่ามันจะไปที่จุดสูงสุด เพราะว่าแนวทางการขึ้นของราคานะครับ เพราะฉะนั้นจากจุดนี้เราก็จะเห็นว่าถ้าเกิดเราดู indicator ต่างๆ ก็จะบอกว่าราคาเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป ซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดเราเข้าที่ 10 บาท 60 นะครับ เป็นแนวรับ ราคามันก็มีโอกาสพุ่งขึ้นไปที่ 11 บาท 20 หรือ 36 ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเราก็ดูว่าเรายังมีโอกาสที่จะทำกำไรได้ต่อไปหรือเปล่านะครับ มี MACD อยู่เหนือสัญญาณถูกต้อง มี volume เข้ามาถูกต้อง OI ก็ชี้ขึ้นโอเคนะครับ แล้วก็มี SSTO ก็อยู่ในช่วงจังหวะที่กำลังทำเงินอยู่ในสูงสุดต่ำสุดของเขา เช่นเดียวกับ RVI ก็ชี้ขึ้น แล้วที่สำคัญก็คือมี RSI อยู่ที่ 57 ยังไม่ถึงจุด 70 ที่จะต้อง sideway down ลงมานะครับ นี่ก็บ่งบอกว่า 75 จะขึ้นไปไอ้57 จะขึ้นไปที่ 70 ได้ก็หมายความว่าราคาก็อาจจะมีโอกาสพุ่ง แล้วก็ ชนตัว linear regression ด้านบน สุดแล้วก็ย่อตัวลงมาชนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเปลี่ยนแกน linear regression นะครับ ตัวที่จะช่วยในการดูว่ามันจะขึ้นจะลงอะไรยังไงเหมาะสมหรือเปล่าก็คือต้องมี moving average 200 วันนะครับ โดยที่เราจะต้องเปลี่ยนจาก 5 วันเป็น 200 วันนะครับ เข้าไปแล้วก็ทำการค่อยๆ เปลี่ยนจาก 5 เป็น 200 วันนะครับ แล้วก็ใส่สีที่เห็นสะดุดตาก็คือสีขาวสุด แล้วก็ใส่เข้าไปก็จะเห็นว่า จังหวะตัวนี้อยู่ใกล้ๆเส้น 200 วันที่อยู่ด้านบน ก็หมายความว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วง sideway down ของราคา BEC เพราะฉะนั้นจากจุดนี้ไปมันก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป มีโอกาสที่จะใกล้ๆเส้น200วันอาจจะไปพุ่งชนเส้น200วันตรงนี้ ย่อลงมาแล้วก็พุ่งชนอีกรอบหนึ่งเพื่อเปลี่ยนแกน linear regression ใน sideway up ขึ้นไป ก็หมายความว่า BEC ก็กำลังจะค่อยๆบวกขึ้นไปก็ถือว่า BEC ในปีนี้นั้นมีการทำงาน ทำกำไรน่าจะทำกำไรได้เยอะขึ้นมาในไตรมาสที่ 4 นะครับ แล้วก็เป็นต้นปีที่อนาคตสดใส เพราะว่า เห็นได้จากว่าจังหวะต่างๆของ BEC ก็เริ่มที่จะ ทำกำไรขึ้นมา แล้วก็ย้อนกลับกำไรขึ้นไป แล้วก็ถึงแม้ว่าทำกำไรได้ลดลงจากปีก่อนหน้านั้นนะครับ เมื่อเทียบกับปีปัจจุบันนะครับ ก็แต่ว่ามันก็ยังคงเป็นเช่นนั้น เพราะว่า ราคา หมายความว่าการปฏิบัติงานของทีวีดิจิตอลมันก็มีคู่แข่งขึ้นมาเยอะ การปรับตัวปรับปรุงต่างๆ หลาย ๆ อย่างเขาก็เริ่มจะไปทางด้านโลกออนไลน์กันทุกอย่างนะครับ เพราะฉะนั้น ทีวีต่างๆ ก็จะเริ่มค่อยๆ หดตัวลงไป แล้วก็อาจจะเป็นการ ถ้าเกิดว่ามันจะมีเฉพาะทีวีที่เป็นรุ่นเก่าๆแล้วก็คงรักษาเอกลักษณ์อะไรกันต่างๆนานากันไว้ก็อาจจะดูได้ง่ายปัจจุบันก็คือทุกคนมีมือถือมีแท็บเล็ตนะครับเขาก็เลิกดูทีวีที่เป็น ที่อยู่กับที่ที่อยู่กับบ้านอะไรพวกนี้นะครับซึ่งเวลาการทำงานต่างๆมันก็ลดน้อยถอยลงแต่ว่าถ้าเรามาดูตรง BEC นี่เขาก็ยังคงเป็นอีกตัวหนึ่งที่ยังคงที่จะทำกำไรติ้งนะครับเรตติ้งของสูงสุดก็น่าจะเป็นช่อง 7 แล้วก็ช่อง 5 แล้วก็ช่อง 3 นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันก็ยังเป็น3 top three ในต้นๆของการที่จะมีคนเปิดช่องมาดูนะครับ3ช่องแรกๆที่ทุกคนชอบดูก็น่าจะเป็นช่อง 3 ช่อง 7 ช่อง 5 นะครับแล้วก็ช่อง 9 นะครับ ก็ยังคงก็จะต้องดูฟรีทีวีกันต่อไปเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะเป็นจังหวะให้เขา ค่อยๆปรับตัวนะครับสำหรับตัว BEC ถ้าเกิดว่าอยากจะยังคงอยู่หรืออยากจะมีอนาคตก็อาจจะเป็นเอาสินค้าเข้าไปขายคล้ายๆกับหลายๆทีวีดิจิตอลที่กำลังปรับตัวนะครับว่าแต่ละอย่างก็มีการ โฆษณาสินค้าแล้วจริงๆตัว BEC ก็ มีกำลัง มีทรัพย์มีต้นทุนเพียงพอที่จะไปทำกำไรหรือไปทำสิ่งผลิตสินค้าอะไรมาเพื่อ เป็นการต่อยอด เข้ากับบริษัทนะครับอย่างของ RS เขาก็ทำยกตัวอย่างของช่อง RS ก็ทำ สินค้าที่เป็นเกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็เครื่องสำอางอะไรขายเข้าไปเขาก็กำไรของเขาก็พุ่งกระจายราคาก็พุ่งเดือดขึ้นไปนะครับของ RS เราก็ยกตัวอย่างแล้วก็ดู RS ไปเลยก็ได้นะครับว่า จริงๆแล้ว RS ก็ มีกำไรจากหุ้นนี่ก็อีกส่วนหนึ่งนะครับเห็นไหมครับว่า จังหวะของเขานั้นก็จะค่อยๆพุ่งขึ้นไปทำกำไรได้ต่อไปนะครับสำหรับ RS เพราะฉะนั้น ในที่นี้วันนี้เราก็อาจจะเห็นในธุรกิจ อันที่เราสแกนออกมามีผลตอบแทนก็จะเป็น BEC ของช่อง 3 แล้วก็ถ้าเราดูตอนนี้ก็พูดถึง RS เข้าไปก็จะเห็นว่าจังหวะของ RS ก็กำลังค่อยๆเติบโตขึ้นมาแล้วก็ยืนอยู่เหนือเส้น200วันนะครับถามว่า2ตัวถ้าเกิดท่านมีเขาเรียกอะไรถ้าท่านมีเงินทุน ท่านจะซื้อ10บาทหรือซื้อ10 15บาทนะครับอันนี้เราก็มาเปรียบเทียบกันโดยที่เราจะไม่ถือหางข้างใดข้างหนึ่งนะครับแต่ถ้าดูจากแนวโน้มการขึ้นการลงของราคาก็จะเห็นว่าราคาของ RS ก็ค่อยๆทะยานพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่ท่านนักลงทุนจะแลเห็นนะครับยังไงซะถ้าเกิดท่านเลือกมันก็จะเป็นการเพิ่มทุนหรืออะไรต่างๆนานาให้ท่านนักลงทุนได้พิจารณาดูเพียงแต่เรายกตัวอย่างให้ท่านเห็นว่า RS นั้นเขามีการ นอกจากคือเขาแค่จะขายคอนเทนต์มันก็ไม่พอนะครับ ไม่พอต่อการเลี้ยงพนักงานแล้วก็การเจริญเติบโตแล้วก็ราคาคือต้องทำกำไรให้สุดๆเพราะฉะนั้นเขาก็เลยใส่เอาศิลปินที่เขามีอยู่เอาใครมีสินค้าใดๆก็เอาเข้ามาแล้วมันก็ จะเป็นโยงใยเป็น value chain ต่างๆ อัพราคาของตัว RS ขึ้นไปนะครับ เดิมทีเขาก็เคยขึ้นไปถึง 20 บาทนะครับ แต่ตอนนี้ก็กำลังกลับย่อตัวลงมาอยู่ที่ 15-16 บาท ก็ถือว่าถูกทีเดียว แล้วก็จะค่อยๆไซด์เวย์กลับขึ้นไปในกลางปีน่าจะประมาณเมษาก็อาจจะไปที่ 20 บาทก็เป็นไปได้สำหรับ RS นะครับ เราก็เล่าให้ทุกคนได้ฟังนะครับ ดู ทิศทางของ ช่องดิจิตอลที่มีมานานกับช่องดิจิตอลที่เกิดขึ้นใหม่นะครับ ความ กำลังในการลงทุนต่างๆ ความคิดแบบเก่าเอาความคิดแบบใหม่การลงทุนธุรกิจต่างๆ มันแตกต่างกัน ธุรกิจขั้นเก่าเขาก็ถือว่าเขาอยู่มานานเขาก็ย่อมมี ลูกค้าที่อยู่กับเขามานานมีผู้ชมที่อยู่กับเขามานาน แต่ว่าถ้าเกิดไปดูความแปลกใหม่ของ RS ก็จะเห็นว่าจังหวะของการ เดินทางเขาก็มีคอนเทนต์ที่เป็นคล้ายๆกัน แต่เขาก็ใช้ศิลปินที่อยู่ในสังกัดของเขาในการค้าการขาย ทำสินค้าทำแบรนด์ออกมาช่วยตัวเองแล้วก็ช่วยพยุงเศรษฐกิจของเขาให้ทะลุทะลวงออกไปนะครับ ของช่องเก่าๆเขาก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราดูตรงนี้แล้วก็มา compare ได้ว่าโอกาสและก็วิธีการที่จะทำกำไรนะมันมีมากมายในตลาดนะครับ มันมีกลยุทธ์อีกมากมายให้เราได้ลงมือให้เราทดลองทำสิ่งต่างๆนะครับ เขาถ้าเป็นปีใหม่ BEC เขาก็จะมีจริงๆเขาก็จะมีปฏิทินออกมาแต่ละปีแต่ละปีนะครับแต่ว่า RS เขาก็ มีสินค้า ปีใหม่ๆออกมามาลดสินค้ากระจัดกระจายให้ทุกคนได้ซื้อในช่วงปีใหม่ส่งของขวัญกันปีใหม่ต่างๆนานาใครทำกำไรได้มากกว่ากันท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับในช่วงปีใหม่นะครับเราก็มาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับถึงแนวโน้มของดิจิตอลทีวีแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไปจบที่ตรง YouTube หรือเป็น creator ที่ มันเป็นฟรีฟรีดิจิตอลฟรีฟรีฟรีเป็นสื่อที่ฟรีแล้วเสพได้ทันทีนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดขึ้น มากมายคนก็ดูแต่มือถือดูแต่แท็บเล็ตอะไรไปก็ ค่อยๆหานี้กันไปนะครับ ก็เรียนให้ท่านเข้าใจ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเป็นนักลงทุนที่ดี เราต้องมีการมองการไกล แล้วก็ หาข้อเปรียบเทียบต่างๆ นานามา เพื่อที่จะ ดูว่าตรงไหนจะ เหมาะแก่การลงทุนที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามาดูของตัว BEC นี่ก็จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้นก็ ค่อยๆนะครับทำกำไรขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับของตัว BEC เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเราไปดูก็จะเห็นว่าจังหวะของถ้าดู time frame week เขาก็จะบอกว่าเขาจะทำกำไรไปถึงที่เท่าไหร่นะครับ time frame week ก็บอกว่าโอ้อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ให้เขาทำกำไรขึ้นมานะครับ ถ้า time frame week นี่ถ้า ดูไปแล้วเขาก็จะเดินทางเดินหน้าไปที่ราคา 17 บาทครับสำหรับตัว BEC ก็ถือว่าเป็นจังหวะเริ่มต้นนะครับ เป็นจังหวะต้นเทรนในการที่จะทำกำไร เราก็จะมองจากถ้าเราเป็นนักลงทุนที่ดี เราก็จะมองจากราคาน้อยๆที่มันจะสามารถดีดตัวเองขึ้นไปที่จุดสูงสุดนะครับ เห็นว่าเดิมทีเขาอยู่ที่ 17-18 บาทอยู่แล้วเขาลดตัวลงมา ย่อตัวลงมาแล้วทำกำไรให้ขึ้นไปอีกรอบก็เหมือนกับ pattern ของการขึ้นลงของราคานะครับ เมื่อมาลงต่ำสุดมันก็จะขึ้นไปสูงสุดโดยอัตโนมัติ เมื่อสูงสุดมันก็จะลงต่ำสุดโดยอัตโนมัติ มันก็จะสลับกันไปเช่นนี้นะครับ ก็มีขึ้นมีลงนะครับ ถ้าเรามองกว้างๆก็จะเหมือนกับหุ้นเทสลานะครับ หุ้นเทสลาจากที่อยู่อเมริกาเห็นไหมครับว่ามีช่วงที่เขาพุ่งขึ้นไป peak ๆแรงๆราคาสูง แล้วช่วงนี้เป็นราคาตกลงมาฮวบฮาบนะครับ ลงมาเยอะแยะเลย เพราะฉะนั้นถ้าเป็นนักลงทุนที่ดี ท่านก็มองว่ามันลงมาเพียงพอหรือยังเราก็มาเปิดกราฟดู RSI ดูการขึ้นของ RSI ดูจังหวะต่างๆของ RSI ดูจังหวะต่างของ MACD ว่ามันจะบอกว่าจะขึ้นหรือจะลง เราก็คาดการณ์จากนี้เราก็เข้าซื้อ ถ้าเป็น BEC ก็จะเห็นว่าจังหวะต่ำสุดก็อยู่บริเวณนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะเริ่มต้นในการที่จะ turnaround เพราะฉะนั้นในปีนี้ปี 2566 นะครับ หรือ 23 นี้ราคาของตัว BEC ก็จะค่อยๆดีดกับทำกำไรให้กับท่านนักลงทุนได้ ก็ถ้าเกิดใส่ไว้ก็ประมาณสัก1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือน 1-6 เดือนนะครับ ที่จะทำกำไรกับทุกคนราคาก็จะไปที่ 17-18 บาทนะครับสำหรับ BEC นี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่เรา นำมากล่าวหรือนำมา ชี้นำหรือแนะนำตามกรอบของราคานะครับ ซึ่ง ถ้าเราดูโดยความเป็นกลางก็ มันก็จะค่อยๆทำราคาขึ้นไป ในจุดสูงสุดอย่างที่เรียนให้ท่านทราบนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปดีๆ แบบนี้นะครับ ท่านก็กรุณากดแชร์ กดถูกใจกด subscribe ให้เพื่อนของท่านได้เห็นนะครับ แล้วก็เราก็จะพบกับกราฟ แล้วก็เทคนิคดีๆ ที่จะนำมาวิเคราะห์ให้ท่านได้เข้าใจถึงว่า จังหวะการขึ้นลงของราคานั้นจะต้องดูอย่างไร แล้วก็อ่านเกมอย่างไรเพื่อให้ได้กำไรสูงสุดแก่ตัวท่านนักลงทุน ถ้า ที่เป็นผู้ลงทุนแล้วก็เป็นผู้ใช้สติใช้สมาธิเพื่อให้ได้สตังค์กลับคืนมานะครับ เราก็อยากจะเรียนให้ท่านทราบประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบการ วิเคราะห์วิจัย สั้นๆ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ละเอียดมากมายเท่าไหร่ แต่ว่าณหุ้นหุ้นหนึ่งที่เราทำให้ท่านเห็นตั้งแต่เปิด ดูข่าวดู story ดูไฮไลท์ดูนู่นดูนี่ดูเสร็จสรรพ คลิปนี้ก็จะเป็นตัวอย่างให้ท่านได้ดูว่า ถ้าเกิดท่านจะทำท่านก็ จะทำคล้ายๆแนวนี้ก็ได้นะครับ เพื่อไปดูว่าเขาทำกำไรยังไง แบ่งปันผลประโยชน์ยังไง แล้วก็มีทิศทางการดำเนินงานอย่างไรนะครับ นี่คือจุด ไคลแม็กที่เราอยากให้ทุกคนได้เรียนรู้และนำไปใช้เพื่อวิเคราะห์วิจัยหุ้นแต่ละตัวที่ท่านถืออยู่หรือท่านกำลังที่จะมองว่าจะครอบครองดีหรือเปล่า หรือเข้าไปเก็งกำไรหรือเปล่า ก็ให้ท่านได้พิจารณาจากจุดนี้ก่อนนะครับท่านนักลงทุนที่เคารพทุกท่านครับ สุดท้ายนี้เราก็ขอฝากช anel เราเอาไว้ให้กับทุกท่าน กรุณาสมัครสมาชิก ถ้าเกิดท่าน เขาเรียกอะไรนะใช้เศษเงินของท่านนะครับ สมัครสมาชิกเข้ามาเพื่อติดตามช anel ของเราเอาไว้เป็นค่าบริการรายเดือนก็ 35 บาทขั้นต่ำแต่ว่าถ้าเกิดท่านจะบริจาคให้หรือสมัครสมาชิกให้เรามากกว่านั้นก็อยู่ที่ท่านใจของท่านเองนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ไว้มาพบกันอีกครั้งในคลิปถัดไป อย่าลืมนะครับว่าถ้าท่านชอบแนวการวิเคราะห์ แล้วก็การดูสไตล์หุ้นการหาหุ้นแบบนี้ก็ ให้กรุณากดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ แล้วก็มาพบกับคลิปดีๆ แบบนี้ในคลิปถัดๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.